ครับวันนี้เราจะมาแกะกล่องกันอีกแล้วแกะกล่องอะไรกันดีวันนี้ มาดู ร้าน โดนัทกันดีกว่า ถ้าพร้อมแล้วไปกัน มา ก่อนอื่นนะครับ อย่าลืมทำบุญกับยูนิเซฟกันนะครับ ตอนนี้ UNICEF for Every Child นะครับผมขออนุญาตโฆษณาก่อนเลยนะฮะโฆษณานี่ถือว่าเป็นการสร้างบุญของผมนะ นะฮะยูนิเซฟเด็กเป็นล้านคนนะฮะขออนุญาตนิดหนึ่งเด็กเป็นล้านคนนะฮะทั้งยูเครนทั้งรัสเซียแล้วก็ พื้นเมืองด้วยนะฮะแล้วก็เด็กแอฟริกันและเด็กทั่วโลกนะฮะที่กำลังลำบาก ท่านใดมีทุนทรัพย์พอมีตังพอจะสนับสนุนได้ก็เรียนเชิญสนับสนุนนะฮะ นะฮะท่านใดพอจะสนับสนุนได้ก็เรียนเชิญสนับสนุนนะฮะ เบอร์โทรสามารถหาได้ดังนี้คือ เบอร์ของยูนิเซฟเขานะฮะเป็น บาร์โค้ดสแกนได้นะสแกนเอานะ โฆษณาให้เรียบร้อยแล้วนะจ๊ะโอเค ก็ อาจจะเป็นส่วนหนึ่งส่วนน้อยนะครับแต่ก็อยากจะเป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยให้เด็กๆได้อิ่มนะครับได้อยู่มีความสุขในช่วงลำบากนั้นนะครับ โอเคมาเรามาดูกัน มันจะกลับผิดนะโอเคกลับใหม่ ขอบคุณกล่องนะครับผม เรามา unbox กันดีกว่า วันนี้เราจะมา unbox มิสเตอร์โดนัทกัน ถ้าพร้อมแล้วไปกัน ฟึบสวัสดีทุกท่านนะครับผมเป็น Rescue นะครับแต่อ๋อตอนนี้ผมเป็น Engineer วันนี้เราจะมาคุยเรื่องมิสเตอร์โดนัทกันพร้อมหรือยังครับทุกคนถ้าพร้อมแล้วไปกัน ผมว่าพื้นต้องมาแล้วล่ะดีขึ้นดีขึ้น พื้นมาแล้วไงต่อ ผมว่าด้านข้างน่าจะมีนะ อืมอืมอืม โอเคผมพอเข้าใจ น่าจะพอชิ้นหนึ่ง ผมว่าเราด้านหน้าก่อนดีไหมก็ดีนะ ขอต้อนรับทุกท่านสู่เมืองโทมิกะนะครับผมตอนนี้ ท่านกำลังอยู่หน้าไซต์งานก่อสร้างมิสเตอร์โดนัท ตั้งสิแป๊บหนึ่ง สักครู่นะครับโอเคป้ายมาละยังขาดอะไรมั่ง ขาดโดนัทโดนัทไว้ก่อน หัวมุมหัวมุม ใช่หัวมุมโอเคหัวมุมโอเคดีขึ้น เดี๋ยวแป๊บนะครับพอได้พอได้ยังขาดอะไรอีก ยังขาดด้านข้างเอ้าใส่มาโอเคได้เลยได้เลยโอเคนะครับตอนนี้ขาดไปด้านหนึ่งนะครับ ขาดไปด้านข้างด้านหนึ่งไม่เป็นไร มา ทีนี้เราสร้างอาคารกัน สร้างเซเว่นกันเลยไหม เซเว่นเลยเหรอ นายบอกมิสเตอร์โดนัท เออเซเว่นค่อยว่ากัน งั้นสร้างโดนัทก่อน เราต้องมีอะไรมั่ง เราต้องมีโดนัทครับ โอเค แป๊บหนึ่งนะ สักครู่นะฮะ เรากำลังยกร้านโดนัทมาตั้ง สักครู่นะครับ ร้านโดนัทมาแล้วนะครับทุกท่าน เย้ อีกหน่อย อีกหน่อย ติดเหรอ อีกหน่อย ดีดี เค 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 อีกที อีกที หนึ่ง สอง สาม ดีมากครับ ร้านโดนัทมาแล้ว ทีนี้ทำไงต่อ เราต้องการธงใช่ไหมอ่ะ ธงมา อีกข้างด้วยสิ แป๊บหนึ่ง ขาดอะไรนะ กระถางต้นไม้ โอเค มา ขออีกข้างได้ไหม ก็ได้ได้ได้ โอเค กระถางต้นไม้ครบ ทีนี้ รถจะมาจอดยังไง เราว่านายต้องเลือกเราแล้วแหละ เออ ได้ได้ได้ โอเค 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 ขอบคุณรถยกมากเลยนะ โอเค โอเค ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร โอกาสหน้าว่ากันอีกที ได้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  ไป เราว่านายขาดเสาไฟฟ้านะ โอเค เดี๋ยวติดให้ ว่าแล้วชักหิว เข้าไปกินโดนัทกันเลยดีไหมเนี่ย ไม่เลวไม่เลว อ่ะ เดี๋ยวสิ ยังไม่ได้ติดตั้งรั้วระหว่างทางเลย เออ ใช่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  แล้วป้ายโดนัทก็ไม่ได้ติด แป๊บนึง แป๊บนึง เดี๋ยวเราดูให้ โอ้ จริงด้วยสินะ ป้ายโดนัทหายไปไหน นั่นสิ ยังหาไม่เจอ เออ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เอาแค่นี้ไปก่อน ยังเหลืออะไรมั่ง ยังเหลืออะไร คนขายจ้า ได้เลย ได้เลย อ้าว สวัสดีครับพี่ จะกินดีๆ หรือกินในน้ำตา เอาไงงั้นล่ะพี่ ล้อเล่น ล้อเล่น เอา เอารถอะไร โอเค เดี๋ยวนะ ยังขาดอะไรมั่ง น่าจะเป็นป้ายข้างบน ป้ายข้างบนเหรอ แป๊บนึงนะ เดี๋ยวเราดูก่อน เราว่าป้ายข้างๆนะ ไหนอะ เออ ใช่ ป้ายจอดรถมาละ ดีมาก ดีมาก ขาดอะไรอีก เราว่าเราขาดลูกค้านะ อ๋อเหรอ เออ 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 แป๊บนึง แป๊บนึง เราว่ายังขาดอะไรนะ ขาดต้นไม้ไหม โอเค โอเค เดี๋ยวเติมให้ ไม่มีปัญหา ต้นไม้มาแล้ว อืม แจ่มขึ้นเยอะเลย ไหนดูสิ อ๋อ แจ่มขึ้นเยอะเลย ได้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 อยู่ได้อยู่ได้อยู่ ทุกคนขอบคุณมาก ไม่เป็นไร งั้นไปกินโดนัทกัน โอเค ทุกท่าน วันนี้ก่อนแค่นี้นะครับ สวัสดี แป๊บหนึ่งสิ เฮ้ย งั้นถ้าเราไปทำงานก่อนนะ โอ้ ขอบใจนายมากเลย thank you thank you ไปละ แหม่ ไวจริงๆ โอ้ สวยงาม สวยงาม สวยงามมาก วันนี้ก็เสร็จงานแล้ว ผมขออนุญาตไปทานโดนัทก่อนนะครับทุกท่าน สวัสดี บ๊ายบาย